การคุมกำเนิดนะคะ มีหลากหลายวิธีมากเลย ไม่ได้มีแค่การทำหมันนะคะ วันนี้นะคะ หมอจะพาไปทำความรู้จักกับการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพดีมากกว่าการทำหมันหญิงไปอีก เวลาหมอจำนะคะ มันจะมีอยู่ สี่ ตัวก็คือหมอจะจำว่าฝังชายห่วงหญิง อันแรกฝังก็คือการฝังยาคุมกำเนิดที่แขนจะมีแบบ สาม ปี ห้า ปี ประสิทธิภาพเนี่ยดีมากๆ ดีที่สุดเลยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่จะมีโอกาสเฟลสองค่ะ คือชายเนาะก็คือการทำหมันชาย แค่แบบฉีดยาชาแล้วก็ผ่าตัดทำหมันเล็กน้อย ไม่ต้องผ่าตัดเปิดหน้าท้องเลยนะคะทำได้ง่ายๆเลย โอกาสที่จะเฟลค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันที่สามค่ะก็คือใส่ห่วง การใส่ห่วงคุมกำเนิดเนี่ยข้อดีเลยคือมันไม่มีผลเรื่องฮอร์โมนนะคะ เราจะใส่ห่วงเข้าไปในมดลูกค่ะ เวลาอยู่ทีก็อยู่ได้แบบ ห้า ปี สิบ ปีเลย อันเนี้ยโอกาสที่จะเฟลนะคะ อยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สี่ ก็คือการทำหมันหญิงเห็นไหมคะ มีสิ่งที่คุมกำเนิดได้ดีกว่าพวกนี้ตั้งสามตัวแน่การทำหมันหญิงค่ะ ก็คือต้องผ่าตัดเปิดหน้าท้อง ก็มีทั้งทำหมันเปียกหมันแห้งจะผ่าตัดทางหน้าท้องหรือว่าสองกล้อง ก็เหมือนที่เคยทำคลิปอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ โอกาสที่จะเฟลนะคะ อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ บางคนอ่ะพอแบบว่าพลาดการทำหมันไปแล้วอ่ะอาจจะหาวิธีการคุมกำเนิดอื่นๆไม่ได้เห็นไหม มีทั้งการฝังยาให้ผู้ชายไปทำหมัน หรือว่าจะใส่ห่วงคุมกำเนิดก็ดีกว่าการทำหมันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูนะ